สวัสดีค่ะ วันนี้แพลจะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่แพลมี plan ที่จะขยายร้าน เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกแบบเพิ่มบริการนะคะ หลังจากที่จะมีแค่เล็บมือก็จะมีเพิ่มเล็บเท้าขึ้นมาด้วยนะคะ และแพลก็ได้ทำการเปิดรับสมัครช่างลงไปในหน้าเพจ แล้วก็ในกลุ่มของช่างทำเล็บนะคะ ก็มีคนมาสมัครกับแพลตั้งหนึ่งคน แต่แพลโดนเทค่ะ พี่ช่างเขาไม่มาแล้ว เพราะว่าเหตุผลสักอย่าง แต่มันไม่ใช่พอยต์สำคัญของวันนี้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นบ่อกเกิดของครูสอนทำเล็บคนใหม่ หรือไม่อย่างที่บอกค่ะว่าร้านแพลวเป็นร้านลับ ร้านทำเล็บลับในเต็นท์รถนะคะ ก็จะมีพี่เซลล์อิสระ ซึ่งแพลวก็จะดึงตัวพี่เขาแหละมาช่วยทำเล็บ ปัญหาอยู่ที่พี่เขาไม่เคยทำเล็บเลย มาถึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ มาดูว่าแพลวจะสามารถสอนพี่เขาได้หรือเปล่า ถ้าพี่เขาทำเป็นก็แสดงว่าแพลวสอนได้ ถ้าแพลวสอนได้ก็แสดงว่าแพลวแพลวก็ต้องเปิดสอนได้ เราไปดูกันเลยค่ะ พี่ลิกไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมแม้แต่ทาอะไรก็ไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
ทาเคยทา
แต่เป็นทาธรรมดา
ค่ะ
ทำเล็บมันจะแยกออกเป็นหลักๆสองแบบก็คือเป็นแบบทาธรรมดาที่แบบบ้านๆเขาทากันนะคะ กับสองก็คือจะเป็นเล็บเจลที่ร้านค้าเขาทำเล็บเจลคือมันจะอยู่ทน แล้วก็มันต้องใช้เครื่องอบในการทำให้มันแห้ง เตรียมหน้าเล็บเราจะลงเบสลงเพื่อให้มันสีมันติดทน แล้วก็หน้าเล็บมันแบบเรียบ แล้วพอลงเบสปุ๊บเราก็จะลงสีเจล สีอะไรก็ได้ที่ลูกค้าเลือก เราจะลง สองถึงสี่ รอบ ถ้าลงแค่รอบเดียวมันจะสีมันจะบางแล้วมันจะไม่ทน ถ้าลงเกินสี่รอบสีมันจะหนา แล้วมันจะหลุดง่าย เอาเล็บพี่นิกมา เห็นไหมว่ามันจะเป็นเงาเงา มันจะทาสีไม่ติดถ้ามันจะมันจะเงา เพราะฉะนั้นช่างอ่ะเขาจะบัฟ ให้มันเป็นด้านๆแบบนี้ค่ะ มันจะติดทนกว่านี้ พอมันเป็นด้านๆแบบนี้ถ้าเราทาสีเลยอ่ะมันก็จะเป็นขรุขระเพราะฉะนั้นเราต้องทาเบสก่อนอย่างที่หนูบอกทาให้มันเรียบแล้วก็ทาให้มันทนประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ได้ไหม
แล้วก็ถ้าเป็น พี วี ซี อ่ะมันจะมีแบบเสี้ยนก็เอาเล็บอ่ะแคะเล็บลูกค้าออกมาแล้วก็ปัดเสี้ยนออกใช้บัฟนะคะ จับแบบนี้ ยังไงดี
แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้คือเราต้องการเอาแค่ความมันมันออกเฉยๆให้มันด้านๆก็คือต้องให้ทั่วเลยนะคะ เตรียมหน้าเล็บเสร็จปุ๊บต้องทาเบสวิธีทาก็คือเราจะทาจากตรงกลางก่อน แล้วก็ต้องปิดปลายทุกครั้ง ย้ำว่าทุกครั้งตั้งแต่เบสสีไปจนถึง top ถ้าสมมติพี่นิกทาข้างบนก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยมาปิดปลาย ตัวนี้ก็จะเป็นมั่วๆ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ข้างล่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปเริ่มข้างบนจบล่าง นะคะอบทุกครั้งหกสิบวิ ถ่ายคลิปไปไหน บอกบอกไปกินน้ำไหนกินน้ำไหน
Nothing like the regulars. 내 뒤에는 blue preference. 더 솔직하게 말해줘. 착한 척은 지겨워. 우리 앞선 룰이 의미 없었어 굳이. 유행이 돌고 돌아도 난 그 틀에 없어 이미. I wanna break, I wanna kick. 뛰어놀래 시끄럽게 다채로운 매력 수많은 변주 위에도 빛을 발하지. 답답한 건 벗어져.
져 고개 숙일 필요 없어. I'm a baddie, but baddie, baddie, pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 되라지. Catch me if you can. Baddie, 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 baddie. 나는 없어 거기 이미 어차피 못 찾을 테니. Catch me if you can. And pop like bubblegum. 내 판단을 믿어 난 할 말도 많아져 모자이크 없이 spit it out.
ตอนนี้พี่นิกเริ่มทาสีแล้วนะคะ ขายรถ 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 ทำไมไม่ไปขายรถ ดูหน้าสิคะหน้าวันนี้ วันนี้นะคะแพรสอนพี่นิกรู้จักการทาเล็บเบื้องต้นแล้วก็อุปกรณ์เบื้องต้นนะคะ พวกตะไบแล้วก็ทาสี ตอนนี้ก็เสร็จแล้วทำได้หนึ่งมือไปประมาณสามชั่วโมง <laughs> ห้านิ้วประมาณสามชั่วโมง โอเคเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่แงทำอย่างงี้
ใช่อย่างนี้เหรอคะใช่อย่างนี้
<laughs>
ถือว่าโอเคเลยทำครั้งแรก
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องแบบเก็บขอบนิดนึง ส่วนตรงนี้เขาเรียกอะไรแงะออก เจ็บไหมคะพี่แง
ค่ะ
เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ
ใช้กรรไกรตัดหนังค่อยๆตัด เก็บประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะให้พี่นิกทำมือตัวเองก่อน จะได้รู้น้ำหนักมือค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แงขอบคุณค่ะ
ทำไหมคะพี่แง ได้เล่มมือเดียว
วันนี้เป็นวันที่สองของการสอนพี่นิกนะคะ พี่นิกเก่งมาก อันนี้คือมือที่สองของพี่นิกนะคะ เมื่อวานให้ฝึกพี่แงแม่บ้านไปหนึ่งมือ แล้วก็วันนี้มือตัวเองอีกหนึ่งมือ สวยแบบสวยเลย ชิดโคนแล้วก็ไม่เลอะด้วย ไม่ค่อยเลอะแล้วโอเคแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ โอเคโอเคสวยแล้วค่ะ สอนทาแล้วแล้วเราก็จะไปล้างกันต่อเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำยาอะซิโตน มันจะไม่เหมือนน้ำยาล้างเล็บธรรมดา น้ำยาล้างเล็บอันธรรมดาละยี่สิบบาทล้างไม่ได้ ล้างสีเจลไม่ได้ น้ำยาระเบิดสีเจล แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะใช้เครื่องเจีย เราจะใช้ตะไบหยาบบัฟเอา top ออกก่อน เพราะถ้าไม่เอา top ออกมันจะล้างไม่ออก ที่เราต้องห่อฟอยล์เพราะว่ามันต้องแบบกับกับเก็บความร้อนนะจ๊ะ มันก็สิได้ออกประมาณนี้ อันนี้ขูดออกได้เลยว่ามีหยังก็เคยขูดทีละเออขูดถือตาเจ้าของ <laughs> แสบ ตัวนี้นะคะแพลใช้ล้าง พี วี ซี ให้ลูกค้า ขั้นตอนก็คือเราเจียให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้ แล้วก็ใช้น้ำยาตัวนี้ หลุดง่ายมากไม่ต้องเปลืองแรงเลย วันที่สามของการฝึกพี่นิกทำเล็บนะคะ นี่ เราใช้ทรัพยากรบุคคลของเต็นท์ได้คุ้มมาก อันนี้คือน้องเว็บ <laughs> ลูกชายคนเล็กของเจ้าของเต็นท์นะคะ ให้มาฝึก เป็นผู้ชายก็ทำเล็บได้นะคะ ทาสีดำเก๋ๆ เดี๋ยวเราจะให้เวลาพี่นิกกับน้องเว็บทำเล็บให้เสร็จก่อน เราจะไม่กดดัน เราจะออกไปขายรถต่อ อีกประมาณชั่วโมงนึงแล้วค่อยกลับมาดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอดูผลงานหน่อย
ความอลหม่านมันกลับเยอะกว่าที่คิดครับ เป็นอดีตของเราตอนนี้ที่พาตัวรอดเหยียบหลังคารถแล้วก็ปีนขึ้นไปบนช่องลมครับส่วนทางด้านของหมอคาเลนแล้วก็แฮปปี้ตอนนี้พยายามตะโกนหาน้องชาย
แต่เนียนขึ้นจากเมื่อวานเยอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่เลอะเทอะ สวยค่ะ โอเค
คิดว่าความอลหม่านเมื่อวานน้องชายก็หายไปในดงผู้คน
วันนี้ให้ เจ็ดเต็มสิบ แอบส่องพี่นิกนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาทำเล็บพอดี แล้วก็มีล้างด้วย ก็เลยให้พี่นิกลองล้างไปเลย แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าที่เขามาฝึกงานอาจจะช้านิดนึงนะคะ ลูกค้าสะดวกไหมคะ ลูกค้าก็สะดวกเพราะว่าเราบอกว่าเราจะล้างให้ฟรี มาเป็นกำลังใจให้พี่นิกกันเลย
있어 남아있는 너의 온기와 너만의 향기 함께 있던 그 같은 공간도 난 지우고 있어 All I can do is try. 우리만의 시간 뒤돌려봐도 없어지지는 않아. 따뜻한 그 미소 너무 좋았던 말투 두 눈을 감아봐도 Don't wanna let you go baby. 빗속에 너와 It's so good baby. 갇혀있어 널 달빛처럼 아무리 찾아도 Think about you, yeah, only you. 너는 널 한번 붙잡아봐 one more last time. 바람이 불어와 모두 걸기에 아까운 추억들 기억해봐. 영원히 기다려줄게 my baby. 차가워지는 너의 마음 상처만 남긴 너만 보면 먼저 말하고 싶은 내 goodbye. 길을 잃어 어쩔 수가 없어 그만 하고 싶어도 난 All I can do is try. 우리만의 시간 뒤돌려봐도 없어지지는 않아. 따뜻한 그 미소 너무 좋았던 말투 두 눈을
วันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้ได้ให้พี่นิกลองทำเล็บเท้าจริงๆ แพลก็ไม่ได้เก่งเรื่องเล็บเท้าเท่าไหร่ อาศัยการทำเล็บมือเป็น แล้วก็มาแบบ adapt เอา ก็ฝึกด้วยกันอย่างที่เห็นนะคะ ที่โชว์ไปเมื่อกี้ นั่งงมกับพี่นิกกันสองคน แล้วก็อุปกรณ์ก็ยังไม่ครบ อาจจะต้องซื้อโคมไฟเพิ่ม พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่มันยังขาดอยู่นะคะ แต่ว่าขอแค่ทาทาโอเคก่อนตอนนี้ เพราะลูกค้าก็เริ่มจองเข้ามาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการฝึกเล็บเท้าวันนี้ พี่บอกว่าถ้ามีไฟจะดีกว่านี้มากๆ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปหาซื้อไฟให้พี่นิกกัน นี่ขนาดไม่มีไฟนะ แต่ว่าก็ก็ช้าอยู่ แต่ก็ก็สมกับที่ช้า โอเคเลย พร้อมรับลูกค้าค่ะ ทุกคน ตอนนี้มีลูกค้ามาทำเล็บแล้วนะคะ เป็นลูกค้าแท้ๆ คนแรก ตอนนี้เราปล่อยให้พี่นิกทำเมื่อกี้เราเพิ่งไปธุระมาแล้ว ลูกค้าคนแรกของพี่นิกแล้วก็ลูกค้าคนแรกของเราเหมือนกัน ลุ้นแทนเลยอะ หลังจากที่แพลโปรโมทลงเพจนะคะ ว่ามีบริการทำเท้าแล้ว ก็มีลูกค้าจองเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วตอนนี้พี่นิกก็ได้ทำลูกค้าแล้วนะคะ สามคน อาจจะมีช้าบ้างนิดนึงนะคะ คนนึงก็ตั้งเกือบสองชั่วโมง แพลก็มีแบบลงมาช่วยบ้างอย่างที่เห็นเลย เพราะว่าก็เกรงใจลูกค้ากลัวลูกค้ารอนาน หลังจากที่เปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบมาสองวันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ก็คิดว่าต่อไปพี่นิกก็จะเก่งขึ้นแล้วก็ระบบก็จะดีขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ ถ้ามีโอกาสมาลองใช้บริการที่ร้านแพรได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon.